ทุกคน
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
ผมเพิ่งถ่ายเสร็จเมื่อกี้เลย มาแล้ว
มาแล้ว นะครับ
รีบมากรีบมาก
ไปชวนบังมาเต้นดึงเชือก
เฮ้ยทำไมคุณไปนั่งกับไอ้บังอ่ะ
เฮ้ยเอาแล้ว
ใกล้
ผมไม่เกี่ยวนะ
ใกล้ชิดขนาดนั้นละบัง
มาดึงเชือก
อยากวัดหรือเปล่า ฮะ
ไม่พี่นุ๊กเขามาเอามาแนะนำให้น้องสาวผม
เขาจะมาเต้นค่ะ
เขาแนะนำว่าอะไรครับ
เขาจะมาเต้น
น้องชายเหรอครับหรือว่าใคร
เขาเอามาแนะนำว่าให้น้องสาวผม
เขารู้อยู่ว่าธนดลเป็นแฟนป๊ายปายโอริโอน่ะเขารู้อยู่จัดการให้แล้ว
รู้ว่าเป็นพ่อน้ำเหนือ
จัดการให้แล้วค่ะ จัดการให้แล้วไม่ต้องห่วงค่ะ
ไอ้บังระวังไว้ดีๆนะ พี่ วันนี้พี่ยิ่งถ่ายหนังต่อยคนอยู่นะบัง
ทุกคนครับ แคปรูปบังนัดวันนี้ไว้นะฮะเดี๋ยวจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่เขากลับไปเจอพี่นุ๊กนะ
รีบ